สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตาระ ชาเนล วันนี้เป็นวันหยุดครับผม วันนี้เราจะลงไปที่ทุ่งนาครับ เป็น EP ที่ 2 แล้วครับที่ลงไปที่ทุ่งนามูลค่า 20 ล้าน เดี๋ยวไปติดตามกันครับว่าเขามีกิจกรรมอะไรทำกันที่ทุ่งนาครับผม ไปติดตามกันเลยครับ
ตกน้ำซะนี่ ตัวอย่างใหญ่
จะโยนลงนี่
โอ้โห ป๊อบ <laughs> สองตัวป่ะ เอาโชว์โชว์โชว์ครับ หลุดตกน้ำไม่ได้กินแล้วนะ เออ จังจัง
นี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับเนี่ย คนดังครับ คนดังอยู่ตรงนี้ <laughs> คนดังไฟ
บอกแล้วว่าต้องเบิ่งว่ามันไป
ตัวนี้
เราตะไคร้ใบมะกรูดมายัดเลยนะขาเกลือ
ห้อยเกลือเนาะ ผู้ใดมา ฮะ เมียผู้ใด
ได้ซื้อใบกะเพรามาหมด
ซื้อครับอยู่ในรถครับ ตามติดกัน
สูตรเด็ดครับสูตรเด็ด
สูตรเด็ด
สูตรเด็ดสูตรเด็ด
บรรยากาศดีครับวะ วัดสวัสดีครับพี่วัด
ล้างมือล้างมือ
Creator ครับ
ล้างมือ
ไอทีครับแผนกไอทีครับ
ล้าง
ถ้าใครมีปัญหาเรื่องไอที หรืออิเล็ก ระบบอะไรนะ พวกอิเล็กทรอนิกส์ ออนไลน์ถามพี่วัดได้ครับปรึกษาได้ครับ
แต่อีกชั่วโมงนึงปรึกษาไม่ได้นะแต่อีกชั่วโมงนึงแต่อีกชั่วโมงนึงปรึกษาไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ ติดตั้งแอร์
จะรีบก็รีบนะ
รีบศึกษาครับตอนนี้
ป่า
อันนี้ลุงอ้วนครับ เป็นเจ้าของพื้นที่ครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์ บ่อนะครับ ลุงอ้วนลุงอ้วน เจ้าของพื้นที่ครับ ลุงอ้วนใจดีนะครับ อนุญาตให้เข้ามาถ่ายทำได้
ต้องรอคิวเป็น 3-4 เดือนแล้วจะบอกให้
ใช่ ต้องจองคิวครับ จองคิวครับ
จองคิว
เกลือก็เกลือไอโอดีนด้วย
ฮะ อ้าวไป เดี๋ยวตามไปดูเชฟก่อนครับ จริงๆเขาไม่ค่อยให้ตามดูเท่าไหร่หรอกครับเพราะเขาหวงสูตร
ใช่ครับไม่รอ
หวงสูตรเผาปลา
เชฟไม่รอครับ
รออยู่ ไม่ต้องกลัวเปลืองใช่ไหม
เปลือง
ไม่ต้องกลัวเนาะถ้าเผาปลาเนาะ
ไม่
บรรยากาศได้ อะไรได้ปลาได้
ไฟพร้อมแล้ว
โอเคครับ
แผนกจุดเตาเสร็จ สิหาตอนโยนป่านะ
ฮะ
ว่าโยน ใส่เตาบ่ โอ้ย มันสิ
หาดิ
เอาห้าทีเดียว เอากินได้วะกินได้คือเก่าเนาะ
เฮ้ยผมมีช่องเนี่ยผมถ่ายไว้ช่อง
อันนี้คือแผนกไอ้ ขั้นตอนการ ทาเกลือนะครับ ดูเตาครับ พรุ่งนี้จะได้กินไหมครับ ได้อยู่เนาะ
ได้ เดี๋ยวก็ยกเตา
นี่นะครับ ความฉลาดของคนครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
หาไม้กระดานหนุนเตาได้
อะไรก็เป็น อุปกรณ์ได้หมดนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย เก้าอี้พัง อันนี้เก้าอี้พัง ประมาณอีก1 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวมาดูครับ ผลลัพธ์ นี่ อุ่นได้ตลอดครับ ไม่ต้องวิ่งนะ อุ่นใจด้วย
ซื้อยัง
หมดเอ้าคือต้นหอมผักชีได้มาโยมมันเอง
ใบมะกรูด
ขามีไหมตาอ้วน
ใส่จานโอ้ย
อันนี้แฟนตาอ้วนครับ
แฟนตาอ้วนจ้า
แฟนตาอ้วน
ใจค่ะ
ครับ ยายสายใจครับ ใจดีด้วยตาอ้วนก็ใจดี
เยอะ
ใจดี
ถ้ามีเวลาจะให้เราประวัติพบกันที่ไหน
<laughs> พบรักกันที่ไหน
ต้องดูคลิปหน้า
ต้องติดตามดูอีกคลิปหน้า
ประวัติยาว
ครับ ปลามาจากบ่อครับ
ที่ร้านไส้มันก็
นี่ครับ นี่ครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ใครจะทำได้ ใช่เกี่ยว ทำเกี่ยว
เอามาใส่ไส้มัน ใส่เนื้อปลานี่แหละจะ
เคล็ดลับความอร่อย น้ำจิ้ม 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 เพี้ยปลา
ผมมันอร่อย ปลาจากกระชังเขื่อนลำแซะ
อันนี้ ตัดเลยตัดกี่ท่อน
ท่อนใหญ่ๆหน่อย
ครับ ดี แล้ว มดแดงเปรี้ยว ว่า พี่วัด ไอ้หม้อมายัง เปิดต้มหม้อไอ้น้ำเดือดรอเลย นี่เนี่ยใหญ่ๆเลย3ท่อนพอ
มอสมอส มอส มอสไว้เอาน้ำที่บ้านไป2 ขวดก็ได้
อันนี้คือเกลือแต่ว่าปลาร้าไม่มี นะไม่ได้เอาปลาร้า เอาไหม ให้บอกมอด
แต่ก็จักน้อยก็ดี
ใส่เยอะๆเลยนะครับหัวขาอ่อน ซอยใส่เลย กิน
มันก็ดีมันก็จะ แม่นใบมะกรูดป่ะเนี่ย
แม่นเนี่ยแม่น
มาแล้วครับนี่แล้วครับ
ก็มีแล้ว
นี่ยังไง คือผัด
เตอร์ของ
ผัดหมี่
เขาสนับสนุน
สปอนเซอร์
ไทยแบบ
เกินหม้อน้อยโพด
แต่เราบริเวณเบียร์
พอดีเนาะโอ้ขาวงามดีกว่าถ้าแต่ว่าเสียมันเสียชีวิตก่อนเนาะ เดี๋ยว
โอ้
ทายเบิ่งตอนซิมน้ำแหน่ ไม่ต้องอ่ะเป็นยังไงครับ
บ่แซ่บก็ไปหาหมอ
พี่วัดกับผมเนี่ย แต่ไม่เคยได้ไปสักทีหรอกครับคือมันอร่อยตลอดครับ ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วครับ
แต่นี้แบบไม่ได้
สูงโพดเนาะพี่น้อง มันสูงเกินไปปะ แต่ว่าไม่รีบหรอกเดี๋ยวก็สุก ได้ครับ ยังไม่ได้พริกใช่ไหมเนี่ยเอา เดี๋ยวผมพริก
บ่ต้องแซะมันก่อนการแซะแซะให้มันติดอันนี้ แซะ แค่
เฮ้ยค่อยๆแค่แม่หนังมันติด
อ๋อมันติดเกลือว่าแมงดอก มันมีเกลืออยู่มันก็เลยบ่หลอก
พลิกเบิบเลยจับหัวจับหาง
ตัว
โอ้ยมันคือดับอ่ะ
ยังดับบ่แมงมันบันทึกอยู่ เรียบหน้าจอ
พอดีเลยป่ะ
ซ่อมซ่อม ซ่อมซ่อม โอ้หม้อมันจะบอกแล้วหม้อใหญ่มาก็ ตัว